พี่นันทนาการจากร้านแม่เต่า
แก้วในรถเฮาเด้
เออแก้ว
เลี้ยงลูกน้อง
อันนี้ครับ เด็กน้อยจากราชภัฏสกลนครนะครับ มาเลาะ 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 มาเลาะอากาศ โอ้โหมีน้ำแข็ง
มามื้อนี้ผัดแดด
นี่
เออแห้งยัง
เอาไว้กัน
ฝนตก
เมื่อวานนี้ก็แดดคือกัน นี่ครับ ร้านตำบักหุ่ง แม่เต่า
เอามาหยัง เอามาสิใส่กับ
ตำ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 
ตำมันก็แซ่บ
ตำใส่ข้าวปุ้นนะครับ แล้วก็
20 บาท
มีพักเหรอ
บ่มีผัก
บ่มีมันเบิดแล้ว
กำลังก๋วยเตี๋ยว
ขายดี ขายดีมาก
เด้อน้ำปลาเด้อมะนาวเด้อ
เอาผักเตอให้สิ อันนั้นให้นี่ เอาผักอย่าง
บ่มีผักเด้อแล้ว
นี่นี่เส้นนะข้าวปุ้น
มะถั่วก็ไม่มีวันนี้นะ
กินติล่ะ แกะเลย แกะใส่เลย
เดี๋ยวกินกินแล้วหมูสนใจแล้วหมู
ตำของสองจาน จานละ 20 บาท
สวัสดี
อยู่นี่หาต้องบอกจำนวนคนกิน ครับ เอามะเขืออย่าง เอามะเขือปะ มะเขือลายเหรอ เฮ้ย เอา เอา
ซื้อก็ได้ ซื้อเอาถุงละ 10
เอาเลย
เออ จะเป็นความสูงมาสูบเลยตัว มาสูบอยู่นะ
มากินไก่ มากิน ผู้หนึ่งมาจากผลนาแก้ว ผู้หนึ่งมาจากวาริชเนาะ ผู้หนึ่งมาจากพันนา ผู้หนึ่งมาจากอากาศ โอ้ มัน แก้วนี่ เบิ่งเอาได้นี่ มันขี้ฝุ่นเมื่อกี้นี่ นี่ครับ มีเนี่ยสะ โอ้ ลวกเส้น ร้านไม่แพงนี่ฮะ
บ่มีทิชชู่เนาะ
เหนียวหนึบ อันยองทิชชู่เจ้าเด้อจ้ะ
มีแต่ทิชชู่เปียกไหม
เปียกก็ได้
เข้ามา
ก็มีแต่เปียกนะ
เอามาน้ำแข็งอะ กินน้ำ
วันนี้สาวๆ มาเตอะ พากันมา
จักมาแต่ไส
มาแต่ไส
เออ มาเลาะซื่อๆ ติ ยังคิดอยู่
มาหาเจ้าของเพจ
มาหาแม่จลา เพิ่นว่า จุดประสงค์ เดี๋ยวหลังจากนี้สิพาไปหาแม่จลานะครับ ไปบอกเพิ่นไว้เลย ว่าให้อยู่ท่า เผ็ดบ่นี่ เผ็ดบ่
เผ็ดเดียว เผ็ด ดีกว่า
บอกว่าเผ็ดเดียว
ถ้าเผ็ดสองเผ็ดนะ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้สะออนบักเผ็ดอ่ะ กำใส่แบบสองอันอีกขีดนึงนี่ สุด เป็นไง ผ่านปะ มาซื้อเด้อ มาซื้อเด้อนี่
จักเปอร์เซ็นต์ อร่อย 100% ค่ะ ปริมาณเยอะ
อันนั้นเพิ่นขายไว้แล้วนะครับ ทอดไก่ทอดหยังเบิด เบิดตั้งแต่เช้า เหลือแต่ตำบักหุ่ง เฮ็ดผู้เดียวบ่มีไผอันนั้น
เอ้า
อาศัย
มาเป็นลูกไผ่ใช่ไหม
แม่นได๋ ลูกชายเพิ่นเรียนอยู่ขอนแก่นเด้หะ มาขอนแก่นเด้หะ เออ ลูกเจ้าอยากได้ลูกไผ่เหรอ ลูกไผ่เจ้าหั่น อยากได้เหรอ
ไอ้ปอดไปใส่
บ่แม่น ผู้ใหญ่เด้ซะ เพราะผู้ใหญ่หันมักผู้ชาย
จักมันเป็นหยังอะนะ
อ๋อ จักมันเป็นหยัง เออ
บ่ เฮามีหลานชายอยู่หั่นเด้นะ
มีหลานชายอยู่ติ
เออ หั่นเด้นั่น เบิ่งโลดนั่น เอานี่
อาศัยขายถูกแต่ได้ขายหลาย เพิ่นก็คือใส่
เอาผู้สาวนี่ ง่วงอยู่
ไปมากินวัด
นี่
มาเลือกเอาบ่บี้เอ้ย มาเลือกเอา
กินให้เบิดเด้อ อย่าให้เหลือๆ
คนงาม
นี่ โอเคครับ กิน กิน
บ่แม่นมัน โอ้ มาลืมถาม